สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านใดที่ว่าจะไปออกรถยังสับสนนะครับ ว่า แหนบนะครับ ตัวอยู่ด้าน ใต้หรือว่าด้านบนจะดีกว่า หรือว่าตัวสูงหรือตัวต่ำนะครับ มันมีตัวสูงที่ว่าอยู่ใต้ก็มีอยู่ แต่ว่าผมยังมาพูดถึง เรื่องนะครับ สมัยนี้ก็เป็นแหนบอยู่ข้างใต้นะครับนะ ใต้เพลานะดูนะ ก็ข้อดีข้อด้อยมันไม่มีข้อเสียก็ข้อด้อยก็คือตัวต่ำ จะแข็งกระด้าง กว่าตัวสูง ถามว่าเยอะไหมเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ ตัวสูงก็จะนิ่มกว่า เพราะว่า แหนบบรรทุกเนี่ยอันนี้คือแหนบบรรทุกนะ มันจะแข็งมันจะเป็นท้องช้างครับ แล้วเวลาเด้งมันก็จะมา ชนกับแหนบบรรทุกได้ เยอะแล้วมันก็เลยกระด้างกว่านะครับ แต่ตัวสูงเนี่ย จะนิ่มกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูครับ จะนิ่มกว่า ถามว่าบรรทุกอะไรได้เยอะกว่ามาตรฐานกว่า ก็ตัวต่ำนะครับ ที่เขาไปใส่เสริมนะเป็นแนวทางการเลือกซื้อแล้วกันครับ หรือว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ ตัวต่ำก็จะได้บรรทุกได้เยอะกว่า เพราะว่า สามารถเสริมแหนบได้ อะไรได้ใส่เพลาลอยได้นะ ตัวต่ำนะ เสริมแหนบเพลาลอย บรรทุกส่งสินค้าอะไรได้หมด แต่กลับกันตัวสูง ก็เดี๋ยวผมไปพาไปดู อันนี้ตัวต่ำนะ ก็อันนี้เป็นตัวสูงนะครับ แหนบอยู่บนเพลา นะครับ ดูสังเกตแหนบนะครับ แหนบเขาจะตรงนะ แหนบจะตรงหมดนะครับ แล้วแหนบไอ้บรรทุกเนี่ยเขาจะอยู่แบบห่าง กันเยอะมากนะครับ ช่องว่างอะนะครับ ความกระด้างก็จะไม่มีนะครับ แต่ตัวต่ำความกระด้างจะมีเยอะกว่าตัวสูง ตัวสูงจะนิ่มกว่านะครับ การเด้งจะนิ่มกว่าเยอะเลย นะครับ กระโดดกระเด้าไม่มีนะครับ แต่ถามว่าบรรทุกได้ไหมระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งเอาไว้เป็นแบบบรรทุกประมาณพอสมควรครับ ตันหนึ่งอะ ตันกว่าๆนี้หน้ากระเชิดแล้วแหละ ตัวสูง แต่มันก็มีข้อด้อยของมัน มันก็เสริมแหนบ วิ่งส่งสินค้า ใส่เพลาลอยอะไรไม่ได้เลย คือแบบ จบนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเสริมแหนบบรรทุกมันก็จะสูงอีก สูงสูงสูงไปอีก เพลา มันยาวนะครับ ตัวนี้ ตัวสูงนี่เพลายาว เพลากว้างนะครับ ไม่เหมาะกับการบรรทุก เหมาะกับการวิ่งลุยมากกว่า นะครับ ลุยลงไร่ลงนาลงป่าลงเขา บรรทุกนิดๆหน่อยๆได้ครับ แต่อย่าไปให้บรรทุกอะไรเหมือนตัวต่ำก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ข้อนิ่มนวลเขาได้นะครับ ตัวสูงนิ่มกว่าตัวต่ำ ตัวต่ำจะกระด้าง ก็การเลือกซื้อกันแล้วกันนะครับ เป็น แนวทางการเลือกซื้อ เลือกใช้นะครับ ว่าจะเอารุ่นไหน ตามท่านเลยนะครับ ตามใจท่านเลย ผมก็มาแนะนำให้ฟังประมาณนี้ ก็มีอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นบทสนทนาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ